อยากถามกิมกับปอนะครับว่า สมมติว่าถ้าเกิดคุณทั้งคู่อะครับชอบผมมากๆแล้วเราอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งสมมติว่าเป็นคาเฟ่แล้วกันครับแล้วคาเฟ่กำลังจะปิดลงในอีก5นาทีคุณมีวิธีเข้าหาผมยังไงครับ
มาสเตอร์แปมกำลังจะทำบัญชีปิดร้านในอีก5นาที
รับอะไรเพิ่มไหมคะlast order แล้วร้านจะปิดใน5นาทีนี้แหละค่ะ
ระหว่างนี้นี่5นาทีสุดท้ายกิมยืนอยู่หน้าร้านจะทำยังไง
อันนี้มาคนเดียวเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วปกติมาบ่อยไหมครับ
ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ
อ๋อครับแล้วอันนี้ มีแฟนหรือยังครับเนี่ย
ยังครับ
อ๋อแล้วขอไลน์ได้ไหมครับ
อ๋อบวกอย่างนี้เลยนี่บวกอย่างนี้เลยนี่คือกิมนะฮะโอเคไป จังหวะเดียวกันนี้อีก5นาทีฮะมาสเตอร์แปมเจ้าของร้านกำลังคิดเงินแล้วหันมาถามลูกค้าว่า
ขออนุญาตเช็คบิลนะคะเดี๋ยวจะปิดร้านแล้วนะคะ
ครับ ได้ครับ
ยังสั่งได้อยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ได้แล้วค่ะก็เพิ่งพูดว่า last order เป็นเมื่อกี้ไง
งั้นเช็คบิลเลยก็ได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาร้านนี้บ่อยไหมครับ
ไม่ครับเพิ่งเคยมาครับ
อ๋อเราไม่ค่อยอะฮะ ปกติผมมาร้านนี้บ่อยมากเลยนะ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าอยากจะชวนมาครั้งหน้าที่นี่อีกอะไรเงี้ยอยากจะมาด้วยกันอีกไหม
อ๋อนี่คือปอนะฮะนี่คือ
ครับ
นี่
ปอโอเค
คนหนึ่งใช้วิธีโซเชียลมีเดียเนี่ยผ่านอุปกรณ์สื่อสารอีกคนน่ะนัดเจอกันตัวตัวครั้งหน้าที่นี่เลยไงถูกไหม
โอเคเพราะนั้นครูโจ๊กฮะ ดับไฟหนึ่งคนพาอีกหนึ่งคนมาเจอเราเชิญครับ
อีกทีไม่มีกำลังใจละ